และเดี๋ยววันนี้กูจะมาลองทำเนื้อวากิว dry aged ปลาร้าบองโอ้ยอยากรู้เหลือเกินถ้าเอาเนื้อวากิวเกรดนี้มาแดกกับปลาร้าบองแล้วมันจะเข้ากันดีไหมและมันจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยววันนี้มาลองดูกันโดยขั้นตอนแรกกูจะเอาเนื้อวากิวมาทาให้ทั่วด้วยปลาร้าบองสูตรเด็ดเผ็ดแสบดากและจากนั้นจะนำไปบ่มในตู้ dry aged เป็นเวลา สองวัน
A few moments later.
สองวันผ่านไปไวเหมือนโกหกเดี๋ยวรอบนี้กูจะลองไม่แกะตัวปลาร้าออกจากเนื้อแต่จะอบแม่งไปพร้อมกันเนี่ยแหละโดยกูจะใช้เวลาอบประมาณ สิบห้า นาทีในอุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสเพื่อให้ตัวเนื้อด้านในนั้นได้ความสุกระดับ medium rare และผิวปลาร้าบองด้านนอกก็จะสุกเกรียมหอมสุดๆอบเสร็จแล้วก็พักเนื้อไว้ประมาณ สิบ นาทีและจากนั้นก็ค่อยมาทำการหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำเนื้อก็มีแล้วปลาร้าก็มีแล้วจะแดกเปล่าๆก็เกรงว่าไตจะพังเอาไอ้ชิบหาย ณชั่วโมงนี้ข้าวเหนียวผักสดต้องเข้าแล้วเว้ยปกติก็เคยแดกแต่ปลาร้าบองแบบธรรมดาพอได้มาลองแดกปลาร้าบองที่แม่งอบมาแบบเกรียมๆกูบอกเลยแม่งโคตรอร่อยและน้ำพริกปลาร้า